สวัสดีครับพี่น้องปองปายสุขุสุขคนนะครับสำหรับวันนี้ก็วันที่สิบนะครับที่สิบก็จะนำแนวทางนะครับของลาวกาชาดนะครับนี่เอาไปพี่ให้น้องได้เบิ่งได้ตามนะครับสำหรับท่านใดที่อยากจะไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะครับอยากจะไปเป็นแนวทางก็สามารถเบิ่งได้นะครับสำหรับลาวกาชาดนะครับสำหรับท่านใดที่เขามาใหม่เขามาแล้วอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งนำแน่นะครับเพื่อบ่พลาดแนวทางนะครับ ก่อนจะไปตามของที่สิบมาเบิ่งของที่เก้าก่อนนะครับสำหรับลาวกาชาดนะครับในลาวกาชาดที่เก้าในเด่นหากับสามนะครับในออก แปดเจ็ดศูนย์สองศูนย์นะครับนี่แปดเจ็ดศูนย์นี่บ่มีนะครับ บ่มีแปดบ่มีเจ็ดมีแต่เก้านะครับในวินนี่มีแต่เก้า พลาดนะครับใส่หลุดสวิงเข้ากับพลาดนะครับนี่สำหรับบน ล่างออกสองศูนย์ สองศูนย์นี่ก็ให้สามศูนย์นี่ออกสองศูนย์นะครับนี่ พลาดด้วยกันนะครับใส่หลุดสวิงเขาก็บอกเขานะครับนี่ เขาแต่วินนะครับวินสองศูนย์นี่เขาอยู่ครับนี่เขาแต่วินนะครับนี่วินสองตัว สำหรับท่านใดไปวินก็ถือว่ารอดนะครับนี่ แต่ว่าเจาะลูดนี่พลาดนะครับสำหรับลาวกาชาดของวันที่เก้านะครับนี่ เอามาตามต่อของวันที่สิบเลยนะครับสำหรับลาวกา ลาวกาวันที่สิบนี่ให้เด่น ว่างเบิ่นนะครับนี่คาดว่าสิเบิ่นนะครับนี่ซีซี ซีซีกับหาหายังอยู่ครับนี่ วางเบิ่นลูดเบิ่นกันเบิ่นไว้พี่น้อง คู่เอกก็จะเป็นสี่ห้า จับคู่ จับคู่ก็สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม วิน สี่ ห้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สามนี่นะครับสำหรับ ลาวกาชาดนะครับนี่ลาวกาชาดของวันที่สิบนะครับนี่เอาใหม่พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ตามนะครับสำหรับท่านใดที่อยากจะไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงอยากจะไปเป็นแนวทางก็สามารถติดตามได้สำหรับสำหรับลาวกานะครับสำหรับท่านใดติดตามแล้วขอให้ท่านเฮงๆปังๆร่ำรวยร่ำรวยสุขสุขคนนะครับท้ายนี้ก็สวัสดีครับ